สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเจอกันที่ ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟและบริการ ด้านที่พักห้องพักสัมมนาครับในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ชื่อว่า Stove on the Water นะครับนะที่เนี่ยครับป้ายอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับแต่ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าเนาะ โซนด้านหน้าที่เขาจะมีแปลงนาข้าว เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับไปชมพร้อมๆกันว่าร้านนี้มีอะไรแปลกใหม่หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจมั่งตามมานะครับ ร้านที่นี่เปิดปิดเปิดยังไงครับพี่
ครับเรามีบริการสองอย่างอะนะครับเรื่องที่พักเนี่ยเราเปิดบริการศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับส่วนร้านอาหารและร้านกาแฟเปิดบริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อไม่ได้เปิดทุกวันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
การตกแต่งของร้านที่นี่ ผมดูจากด้านนอกนะครับ ลักษณะเหมือนจะผสมผสานแบบ มีศิลปะแบบญี่ปุ่นด้วยนะครับเนี่ย การตกแต่งร้านสวยมากๆเลยครับคุณผู้ชมบริเวณกว้างมากๆเลย พอเราเดินเข้ามาในบริเวณร้านนะครับเราก็จะเจอเนี่ยครับ ในโซนที่เป็นร้านอาหารคาเฟ่กาแฟนะครับแต่พอถ้า เราเดินข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนบริการบ้านพักนะครับ บ้านพักบ้านรับรองบ้านสัมมนาจัดเลี้ยงบรรยากาศเยี่ยมมากๆเลยครับคุณผู้ชม มีแม่น้ำไหลผ่าน บริเวณร้านด้วยนะครับเขาเรียกน้ำแม่ลายมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะ อยู่ที่บ้าน แม่เตาดินนะครับบรรยากาศสุดยอดมากๆเลยครับคุณผู้ชม ร่มรื่นแล้วก็เนี่ยครับได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมชาติอันนี้เป็นโซนที่บริการ อาหารกาแฟอะไรด้วยนะครับ เรียกได้ว่าบริเวณกว้างมากเลยครับคุณผู้ชม เหมาะกับการเป็นมาพักผ่อนหย่อนใจมาทานอาหารเดินเล่นนะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ นี่น่าจะเป็นมุม บ้านพักนะครับ โซนบ้านพักมีหลายโซนมากเลยครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ถ้าเราข้ามสะพานฝั่งไปฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านพักครับ จะรู้สึกว่าจะเป็นบ้านพักเดี่ยวนะครับเนาะ เราก็จะนี่ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับ ถ้าจะข้ามน้ำตรงนี้ก็ต้องถอดรองเท้าแล้วครับเนี่ย นอกจากโซนร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่แล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ก็ยังมีโซนที่เป็นบ้านพักโซนสวนที่จัด ให้มีมุมถ่ายรูปสวยๆข้ามมาโซนที่เป็นบ้านพัก ฝั่งอีกฝั่งนึงนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นดีมากเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ อาณาบริเวณกว้างมากๆเลย เนี่ยครับอาหารของเขา ก็ถือว่าน่ากินมากครับผมสั่งง่ายๆครับเมนูง่ายๆนะจริงๆมีเมนูหลากหลายเลยนะครับ อาหารก็ไม่แพงครับคุณผู้ชม เนี่ยของหวานเขาก็แถมให้นะผมสั่งแค่ข้าวแล้วก็กาแฟ ของหวานเขาแถมให้มา ก็ถือได้ว่าเป็น ร้านอาหารที่บริการด้านอาหารเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็ มีที่พัก ห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาด้วยนะครับเป็นอะไรที่ เหมาะมากๆครับคุณผู้ชมในวันพักผ่อนอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดครับเส้นทางเดียวกับที่มาแม่ปางไฮนะครับนะ บ้านปางไฮนะครับที่ดอยสะเก็ดแต่ไม่ไปปางไฮนะครับให้ตรงมาที่จะมา ทางออกทางแม่กำปองนะครับดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ เปิด บริการด้านบ้านพักเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ ร้านอาหารกาแฟเครื่องดื่มนี้ เสาร์อาทิตย์นะครับ9โมงถึง5โมงเย็นนะครับ ถ่ายทำเสร็จฟ้าครึ้มพอดีเลยคุณผู้ชม ฝากติดตามกันด้วยนะครับคราวหน้าเราเจอกันที่ไหน ติดตามกันด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย